สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับผม Nattawut Puphet เนาะจะมาสอนหาเงินกับ Facebook ในโหมดมืออาชีพของปี สองพันยี่สิบสาม กันครับ คือผมเชื่อแหละว่าตอนนี้มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่อาจจะเบื่อกับการขายสินค้าบนบน Facebook บนแพลตฟอร์ม TikTok Shop แล้วนะครับ เพราะว่ามันอาจจะแบบมีกฎระเบียบนู่นนี่นั่นยุ่งยากอ่าผมยกตัวอย่างเช่นอย่าง TikTok เนี้ยเราลงคลิปไปถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แท็กสินค้าลงไปเราก็ไม่ได้มีรายได้นะ ต่อให้คลิปเราจะล้านวิว คลิปเราจะห้าแสนวิว แต่ Facebook เนี่ยมันไม่ใช่ครับ มันมีโหมดใหม่ ซึ่งจริงๆไอ้โหมดเนี้ยมันเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ โหมดนี้มีชื่อว่าโหมดมืออาชีพ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยทำให้ Facebook โปรไฟล์ธรรมดาของเราเนี่ยสามารถกลายเป็นครีเอเตอร์ได้ แล้วก็ลงวิดีโอได้ แล้วก็หาเงินกับค่าโฆษณาของวิดีโอได้ ซึ่งรายได้ต่อเดือนเนี่ยจากที่ผมลองมาเล่นดู แล้วก็เห็นหลายๆคนที่เป็นลูกเพจผมเนี่ยลองทำดูเลยเฮ้ยเดือนหนึ่งแม่งได้เป็นหมื่นเลยเว้ยได้หลายหมื่นเลยก็มีบางคนเดือนหนึ่งเจ็ดร้อยเหรียญแปดร้อยเหรียญพันเหรียญก็มี เพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกับพวกนายหน้า TikTok เลยเพียงแต่ว่ากฎระเบียบอ่ะมันไม่โหดร้ายเท่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะคลิป TikTok ติดหรือว่าคลิป Facebook ติดเนี่ยผมว่ามันมันมีโอกาสที่จะติดได้พอๆกันเพราะตอนนี้ Facebook มันก็มีการดันพวกคลิป Reels ถูกไหมครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของการสอนวิดีโอนี้นะครับซึ่งเป็นการสอนฟรีแล้วก็มาแบ่งปันกันอ่ะมาดูกันก่อนนะครับว่าไอ้โหมดมืออาชีพเนี่ยมันคืออะไรซึ่งเดี๋ยวผมจะมีเป็น part ที่เอ่อเราแชร์หน้าจอกันแล้วก็สอนในการเปิดโหมดแล้วก็ปิดโหมดมืออาชีพด้วยนะครับจริงๆโหมดมืออาชีพเนี่ยมันเป็นฟีเจอร์หนึ่งครับซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็คนอาจจะไม่ได้นิยมมากเพราะว่ามันก็แค่เปลี่ยน Facebook Profile ของเราเนี่ยให้เหมือนกับ Fanpage คือคืองงไหม Facebook เนี่ยมันเปลี่ยน Facebook Profile ธรรมดาเนี่ยให้เหมือนกับ Fanpage แล้วใน Fanpage มันก็มีโหมดเขาเรียกว่าเป็นโหมดเอ่อเพจโปรไฟล์ก็คือเปลี่ยนให้เพจเนี่ยเหมือนกับโปรไฟล์ไหมมันมันวิธีคิดแม่งโคตรโคตรตลกเลยโคตรแปลกเลยแต่ก็โอเคมีอะไรให้เล่นก็เล่นแล้วกันนะครับซึ่งไอ้โหมดที่บอกว่าโหมดมืออาชีพเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ก็คือทำให้เราทุกคนเนี่ยกลายเป็นครีเอเตอร์ได้ตามเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากดาวรายได้จากวิดีโอใน stream หรือว่ารายได้จาก Reels ซึ่งเดี๋ยวไอ้รายได้ช่องทางอื่นๆเนี่ยผมก็อาจจะมาพูดแบบเจาะลึกใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันแต่เอาเป็นว่าในวิดีโอ อี พี นี้หรือว่าวิดีโอตัวนี้นะครับเราจะพูดกันแค่ในส่วนของการเปิดโหมดมืออาชีพแล้วก็พูดถึงเรื่องของการตั้งค่าการรับเงินพวก Reels ก่อนแล้วกันนะครับหลักๆเลยอ่ะคราวนี้มาดูกันก่อนว่าเมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยนะครับหน้าตามันจะมีประมาณนี้นะซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอที่เป็นตอนลงสนามจริงอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับว่าเวลากดเปิดมันต้องไปเปิดเมนูตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับข้อดีของการเปิดโหมดมืออาชีพคือเราก็จะสามารถดูข้อมูลเชิงลึกได้ของ Facebook Profile ส่วนตัวของเรานะว่ามีคนเข้าถึงเท่าไหร่ส่วนร่วมเท่าไหร่คนดูวิดีโอเท่าไหร่ รวมไปถึงการเข้ามาเช็ครายได้ต่างๆ รายได้จากดาว รายได้จาก ad โฆษณานะครับ รายได้จาก Reels หรือว่ารายได้จากเอ่อ stream อะไรพวกนี้ดูได้ในนี้หมดเลย แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวมันคงจะมีรายได้ช่องทางอื่นๆเข้ามาอีก เพราะว่าอย่าง ไอ จี เนี่ยมันก็จะมีเป็นรายได้พวกของขวัญใช่ไหมเดี๋ยวอันเนี้ยผมคิดว่าเขาคงมาเพิ่มให้กับ Facebook อันนี้เป็นตัวอย่างรายได้ที่ทำได้ในปัจจุบันนะครับ หลักๆเลยเนี่ยตอนนี้ที่ผมทำได้เนี่ยก็จะมีดาว โฆษณาในคลิป Reels แล้วก็โฆษณาใน stream นะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีพวกโบนัส พวกโปรแกรมสมาชิก ไอโปรแกรมสมาชิกเนี่ยอันนี้ Fanpage ทำได้นะครับ อันนี้เรามาพูดถึง Facebook ส่วนตัวเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับ Fanpage เลย ซึ่งเดี๋ยวใน Fanpage ผมอาจจะแยกเป็น อี พี ต่อไปเป็นเป็นคลิปเสริมแล้วกัน เพราะว่าใน Fanpage ก็สามารถสร้างรายได้จากพวก Reels ได้เหมือนกันนะ สร้างรายได้จากโฆษณาในใน stream ได้เหมือนกัน แต่มันก็อาจจะยุ่งยากสำหรับมือใหม่นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย เมื่อเราเปิดพวกโหมดต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีระดับให้เราด้วย แต่ระดับเนี่ยผมเอามาให้เพื่อนๆดูก็คือแค่เป็นเกณฑ์แล้วกัน คือตอนเนี้ยเกณฑ์ในส่วนของการเปิดการสร้าง Reels เนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าสมมุติเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้วเนี่ย เราจะสร้างรายได้ Reels เลยไม่ได้นะครับ มันก็จะมีเกณฑ์ให้ รายได้แรกที่เราจะทำได้เลยคือดาว ถ้าอย่างดาวเนี่ย อย่างน้อยเราจะต้องมี follow up หรือว่าคนติดตามเนี่ยอย่างน้อยเกินพันคนขึ้นไปก่อน แล้วก็ต้องมีการสร้างโพสต์เกินสิบโพสต์ขึ้นไป เราจึงจะมีการเข้าเกณฑ์ดาวนะครับ ส่วน Reels เนี่ย ถ้าผมดูจากระดับที่สองเนี่ยเอ่อ Reels เขาบอกว่าเมื่อเราลงคลิป Reels แล้วก็มีการเล่นคลิป Reels เนี่ยอย่างน้อยเกินหนึ่งร้อยครั้งมีการสร้างสามโพสต์ขึ้นไปเนี่ย ฟีเจอร์นี้น่าจะปลดล็อกให้โดยอัตโนมัติเลย คือสังเกตได้ง่ายนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างรายได้จาก Reels ได้แล้วเนี่ยมันจะมีเป็น notification เป็นเป็นแจ้งเตือนอะว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้กับ Reels ได้แล้ว ให้เข้าไปตั้งค่าการรับเงิน อันนี้ก็คือเราสามารถเปิดการรับเงินกับ Reels ได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือโฆษณาใน stream ใน stream เนี่ยมันได้เงินเยอะกว่า Reels นะ แต่ว่าเกณฑ์มันก็ยุ่งยากกว่านะครับ คือมีผู้ติดตามอย่างน้อย ห้าพัน คน มีเอ่อวิดีโอมีคนดูวิดีโอไลฟ์สดอย่างน้อย หกหมื่น นาทีนะครับอ่าซึ่งของผมเนี่ยดูไปแล้ว สามหมื่นแปดพัน ก็เกือบใกล้ๆเข้าเกณฑ์แล้วค่อยๆลงคลิปไปถ้าคนไหนสายไลฟ์สดเนี่ยก็เร็วหน่อย แล้วก็มีการแชร์วิดีโอที่เข้าเกณฑ์อย่างน้อยห้า ห้ารายการ คือพูดง่ายๆมีการแชร์วิดีโอเนี่ยอย่างน้อยห้าครั้งโดยประมาณเนี่ยก็จะสามารถเปิดโฆษณาใน stream ได้ แต่ว่าใน Fanpage ของผมเนี่ยโฆษณาใน stream อันนี้ผ่านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นของ Facebook ส่วนตัวที่ยังไม่ผ่านเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงสนามจริงกันว่าเปิดปิดโหมดมืออาชีพนะครับ ต้องทำยังไง แล้วเมื่อเข้าไปเล่นจริงๆในโหมดมืออาชีพแล้วมีหน้าตาแบบไหน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าการรับเงินกันว่า การรับเงินเมื่อเกิดรายได้ มันต้องรับเงินยังไงบ้างนะครับ ต้องเซตยังไง ต้องตอบคำถามยังไง เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยงง เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษหมด เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ก็จะพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนที่ลงสนามจริงเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเปิดโหมดมืออาชีพให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น Facebook ทั่วไปนะครับ อีกเฟซหนึ่งนะครับ ที่ผมเอาไว้เล่นแบบดูข่าวสารทั่วๆไป แต่ว่าเฟซเนี้ยมันยังไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพเนาะ ซึ่งก่อนที่เราจะมาเปิดพวกสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นพวก Reels หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องมาเปิดโหมดมืออาชีพให้กับ Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Profile ของเราก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับในส่วนของ Fanpage นะ Fanpage ก็จะมีพวกโฆษณาใน stream พวกอะไรพวกนี้ แต่ว่าเดี๋ยวรายได้เนี่ยมันสามารถไปรวมกับทาง Fanpage ได้นะครับเเบื้องต้นให้เราเข้ามาที่ Facebook Profile ของเราก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไข่ปลาสามจุดเนาะ ตรงข้างๆ พอเราจิ้มเข้ามาปุ๊บเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างใต้เมนูการค้นหานะครับ มันจะมีเมนูที่เขียนว่าเปิดโหมดมืออาชีพให้เราจิ้มไปครับ ก็จะมาสู่หน้านี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราสามารถที่จะเปิดสร้างรายได้นะครับกับ Facebook ได้ไม่ว่าจะเป็นพวกโฆษณาทาง Reels หรือจะเป็นเกี่ยวกับพวกโฆษณา ต่างๆนะครับ พวก stream พวกดาวอะไรพวกนี้ก็จะมาเปิดได้ผ่านโหมดนี้เลย อันนี้เพื่อนๆสามารถมากดเปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่มีนะครับ อาจจะต้องรอนิดหนึ่ง ซึ่งอันนี้ Facebook เขาอาจจะเป็นคนเลือกเองว่าเขาจะให้ใครเป็นครีเอเตอร์ แต่โดยส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบจะมีทุกคนนะครับ ก็คือเมนูไข่ปลาตรงนี้เข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพ เสร็จแล้วก็กดเปิด อันนี้ผมลงทุนที่ <laughs> เอาอีกเฟซหนึ่งมาสมัครโหมดมืออาชีพให้ดูเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีขั้นตอนให้ใส่เห็นไหมครับ จะมีให้เพิ่มเนื้อหานู่นนี่นั่นให้เพิ่มรูปปก อันนี้เราอาจจะต้องเพิ่มให้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เขาให้ตั้งรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรา เราก็เพิ่มรายละเอียดเกี่ยวเกี่ยวกับตัวเราลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึก อันนี้พอเรากดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเราแก้ไขบันทึกเรียบร้อยแล้วก็คราวนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ เวลามันเป็นโหมดมืออาชีพแล้วเนี่ย มันจะมีคำว่าดู dashboard เนี่ยเราจะจิ้มเข้ามาได้ อันนี้จะเป็นหน้าตา dashboard มืออาชีพหรือว่าโหมดมืออาชีพ ซึ่งเราจะต้องตั้งค่าพวกโปรฟงโปรไฟล์อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เนี่ยใส่เนื้อหาเริ่มแสดงความเอ่อแสดงความเป็นตัวเองและปลดล็อกข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็อาจจะต้องโพสต์อะไรสักอย่างหนึ่งลงไปก่อน เดี๋ยวผมหารูปหาอะไรโพสต์ลงไปก่อน อารมณ์ประมาณว่าเขากำลังเหมือนสอนเราอะครับ ให้เราพยายามหมั่นทำเนื้อหานะ หมั่นพยายามโพสต์นะ อะไรประมาณนี้ครับ อ่า พอเราโพสต์เสร็จปุ๊บ เราก็ย้อนกลับไปนะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยค่อยเข้ามาดูต่อได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไล่ดูแต่ละเมนูก่อน เบื้องต้นเนี่ยเมนูต่างๆนะครับ มันก็จะมีเมนูประสิทธิภาพ ก็จะแสดงพวกการเข้าถึงต่างๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสลับไปที่ Facebook ส่วนตัวของผมที่ที่เปิดเรียบร้อยแล้วให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเมนูเครื่องมือ เวลาเราจะมาเปิดสร้างรายได้กับเอ่อ Reels หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องมาที่เมนูการสร้างรายได้ครับ จะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ย Facebook นี้จะยังไม่ขึ้นโฆษณาใน Reels นะครับ เพราะเรายังไม่มีคลิป Reels เราจะมีโฆษณาทาง Reels ได้ก็ต่อเมื่อเรามีคลิป Reels แล้ว พอ get ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Facebook นี้สร้างรายได้ได้แค่ทางเดียวนั่นคือดาวครับ อ่าเราก็จะมาดูเกณฑ์ดาวได้ เกณฑ์ดาวเนี่ยเขาเขากำหนดเกณฑ์ง่ายๆ คือมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับ เป็นเวลา หกสิบ วันติดต่อกัน คือพูดง่ายๆว่า Facebook นี้จะเปิดดาวได้ก็ต่อเมื่อมีคนติดตามเกิน หนึ่งพัน คนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้วก็จริง แต่เรายังไม่สามารถสร้างอะไรได้เลยนะ ซึ่งถ้าเป็นเฟซส่วนตัวจะสร้างรายได้ได้ สาม ช่องทางนะครับ หนึ่ง คือดาว สอง คือโฆษณาใน stream ซึ่งตอนนี้ยังยังกดไม่ได้ ต้องเปิด Reels ก่อน เดี๋ยวพอเปิด Reels เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นเงื่อนไขให้ว่าโฆษณาใน stream เนี่ย สมมุติเราอัพวิดีโอลงไปเนี่ย เอ่อวิดีโอพวกนี้มันจะต้องเข้าเกณฑ์เท่าไหร่ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดต้องมีคนดู หกหมื่น วิวในกี่วันอะไรประมาณนี้ มีคนตามเท่าไหร่ก็จะมาตั้งค่าโฆษณาใน stream ได้นะครับ ส่วน Reels ถ้าผมจำไม่ผิดมันจำเป็นที่จะต้องลงคลิป Reels ก่อนกี่คลิปก็ว่าไป ซึ่งเดี๋ยวถ้าอันไหนเนี่ยมันมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีเมนูสามเหลี่ยมจิ้มแบบนี้ให้เราเข้าไปเซตแล้วก็ดูคุณสมบัตินะครับ ถ้าเราเข้าเกณฑ์คุณสมบัติปุ๊บ เราจะสามารถไปเปิดได้แล้วก็ไปตั้งค่าการชำระเงินได้ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเวลาเราจะอัพคลิป Reels เราต้องทำยังไงครับ ให้เรามาด้านล่างนะครับ จะมีเมนูที่เขียนว่า Reels เห็นไหม เราสามารถมากดสร้าง Reels ได้เห็นไหม แล้วเราก็เลือกจากวิดีโอของเราหรือว่าจากรูปของเราเนี่ยเอาไปทำคลิป Reels ได้ แต่ว่าบางอันเนี่ยผมมีวิดีโอไว้บ้างอยู่แล้ว อันนี้ผมลองอัพ Reels ลงไปนะ เป็นคลิปสั้นๆนะ อ่า ทดสอบ เก่งแล้วสู้ อ่ะผมตั้งชื่อคลิปว่าเก่งแล้วสู้แล้วกัน อันนี้ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรนะครับ ให้มีคลิป Reels ก่อนสักหนึ่งคลิป แล้วก็กดแชร์ครับ เดี๋ยวรอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นคลิป Reels ให้เรา เราก็ต้องสะสมในตัววิดีโอ Reels ก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะต้องมีอย่างน้อย สิบ คลิปขึ้นไป แล้วก็เดี๋ยวถึงมันก็จะขึ้นให้เปิดสร้างรายได้กัน Reels นะครับ แล้วก็อาจจะไม่แน่ใจว่ามันต้องมีเกณฑ์เท่าไหร่นะ หรือคนตามเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงถ้าจะเปิดดาวเราต้องมีคนตามก่อนพันหนึ่งแสดงว่า Reels เนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะต้องมีคนตามพันหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Reels เนี่ยผมไปหาข้อมูลมาหลายที่แล้ว มันยังไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนว่าเกณฑ์ของการเปิด Reels เนี่ยคือเท่าไหร่ยังไงนะครับ อ่ะ ตอนนี้เรายังไม่ขึ้นนะ เราก็ต้องหมั่นอัพคลิป Reels ไปก่อน เดี๋ยวผมจะสลับไปที่โปรไฟล์ที่มีการเซตในส่วนของ Reels ไว้บ้างแล้ว จากที่เราได้ไปเปิดตัวโหมดมืออาชีพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมสลับมาที่ Facebook ส่วนตัวผมที่มีการตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ เราเข้ามาที่ Dashboard นะครับ ก็จะเห็นพวกค่าต่างๆ การเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ครับ ก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ แล้วก็จะมีพวกจำนวนคนดู Reels ดูเนื้อหาเราล่าสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเชิงลึกทั่วๆไป คราวนี้เลื่อนลงมาครับ เราจะสามารถมาดูตรงการสร้างรายได้ได้ แต่จะสังเกตว่า ใน Facebook ส่วนตัวนี้ของผมเนี่ยจะมี สอง อันที่ผมเปิดไปแล้วคือดาว อันนี้ผมเปิดรับรายได้จากดาวไปแล้ว แต่ยังไม่มีใครส่งดาวให้ก็ยังขึ้นเป็นศูนย์อยู่ ก็เซตนู่นนี่นั่นได้ ดาวคืออะไรครับ ดาวก็จะเป็นรายได้ช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เวลาคนดูคลิปเราชอบเราสามารถที่จะซื้อดาวแล้วส่งให้เราในวิดีโอนั้นๆได้ รายได้ก็จะมารวมมาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโฆษณาในคลิป Reels เดี๋ยวนี้ขอขออนุญาตเบลอในส่วนของรายได้ไว้เนาะ แต่ว่า Reels เนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นเกณฑ์ชัดเจนว่าต้องยังไง แต่ผมแนะนำว่าให้อัพคลิปไปก่อนอย่างน้อย สิบ คลิปมีคนดูเกินพันวิวตามเกณฑ์ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก่อน ถ้าขึ้นเราก็เข้ามาเซตว่าเรามาตั้งค่าการรับเงินยังไง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมยังไม่ผ่านเกณฑ์ในส่วนของเฟซส่วนตัวนะ นั่นก็คือการ เอ่อ ลงโฆษณาในวิดีโอ ซึ่งเป็นพวกโฆษณาใน stream นะครับ อันนี้เขาจะกำหนดเลยว่าต้องมีคนตามขั้นต่ำเนี่ย ห้าพัน แล้วก็ต้องมีคนดูวิดีโออย่างน้อย หกหมื่น คนนะครับ ที่เป็นวิดีโอไลฟ์สดนะ แล้วก็คุณได้แชร์วิดีโอที่เข้าเกณฑ์อย่างน้อย ห้า รายการนี้แชร์ครบหมดแล้ว เหลือแค่ไลฟ์สดแล้วมีคนดูเกิน หกหมื่น ซึ่งอันนี้เนี่ย Fanpage ผมถึงเกณฑ์แล้วก็เปิดไปแล้ว แต่เฟซส่วนตัวเนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับ แต่ก็ไม่ ไม่ได้มายไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าถึงเกณฑ์ก็มาตั้งค่าในส่วนตรงนี้ได้ เท่ากับว่าเราก็จะมีรายได้ สาม ทางนะครับ ที่เราจะทำได้กับเฟซส่วนตัวนั่นก็คือดาว โฆษณา Reels แล้วก็โฆษณา stream เวลารับเงินเนี่ย เงินมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ ยอดเงินที่ได้รับ เห็นไหมมีร้อยกว่าเหรียญนะนี่ที่ผมได้มานะ เดือนหนึ่งก็กินขนมนะ สามพัน ห้าพัน ได้ บางเดือนมันก็ได้เบิ้ลนะครับ มันมีเป็นพวกโบนัสด้วยอะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกธุรกรรม อันนี้ผมเซตเรื่องของการตั้งค่าเรื่องเงินอะไรไว้หมดแล้วนะ เนี่ย อันนี้ก็ ก็ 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 ก็ได้มาเนี่ย บางเดือนก็ร้อยกว่าเหรียญบ้างนะ เห็นไหม หกสิบเก้า ร้อยกว่า เห็นไหมครับ นี่ก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวบางส่วนเขาอาจจะขอเบอร์ไว้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะ แล้วก็กรองดูได้นะครับ รายได้ทั้งหมดเงินที่ได้รับชำระ อ่า อันนี้เรามาดูในส่วนของการตั้งค่าได้ก็จะมีพวกข้อมูลภาษี ชื่อผู้รับเงิน อันเนี้ยเราสามารถมาอัปเดตได้นะครับ เอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อนว่า Facebook มีรายได้ทางไหนบ้าง แล้วก็มาเปิดโหมดมืออาชีพต้องเปิดยังไง แล้วต้องมีเกณฑ์อะไรบ้างถึงจะเปิดเข้าไปตั้งค่าได้ อันนี้เอาคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจก่อน ซึ่งการโอนเงินของ Facebook เนี่ย เขาจะโอนเงินก็ต่อเมื่อครบ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามีรายได้จากโฆษณาหรือรายได้จาก Reels เนี่ยรวมกันแล้วครบ หนึ่งร้อย เหรียญเขาก็จะโอนให้เราครั้งหนึ่ง เดือนละครั้ง แต่บางเดือนถ้าช้าหน่อยก็จะไปโอนเบิ้ลเดือนหน้าเป็น สอง ครั้งอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็มีคู่มือให้อ่านนะ นี่เราก็เข้ามาอ่านพวกคู่มือต่างๆได้นะครับ เขาก็มีไกด์ guideline ให้วิธีใหม่ๆในการสร้างรายได้ เอาเป็นว่าอยากจะเปิดอยากจะปิดนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพื่อนๆก็สามารถมากดเปิดกดปิดได้ตรงเมนูไข่ปลาตรงนี้ นะครับ ไข่ปลาตรงนี้ โหมดมืออาชีพ ปิดเปิดตามนั้นเลย อันนี้ผมขออนุญาตตัดมาในส่วนของการตั้งค่าการรับเงินของ Reels เลยนะครับ เมื่อเอ่อวิดีโอของเพื่อนๆวิดีโอ Reels ที่เพื่อนๆลงเนี่ย คือจริงๆวิดีโอ Reels ต้องบอกก่อนว่าเราสามารถเอาวิดีโอจาก TikTok นะ มาลงได้ คือพูดง่ายๆลงได้ทั้งสองช่องทางเลย เพราะว่าเวลาเราลงจาก TikTok เราก็ดาวน์โหลดมาได้ เพื่อนๆจะลบลายน้ำก็ได้ไม่ลบลายน้ำก็ได้ไม่ได้ผิดนะครับ แต่แนะนำให้ลบ เพราะว่าจากที่ลอง test ดูแล้วเนี่ย ถ้าเกิดลบลายน้ำ TikTok ออกเนี่ย มันการเข้าถึงคลิปมันจะดีกว่าบน Facebook ก็ก็แน่นอนนะ เพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดการสร้างรายได้กับ Reels ขึ้น มันจะขึ้นเป็น notification หรือเราจะย้อนกลับไปหน้าที่เอ่อผมพูดในวิดีโอก็ได้ว่าเมื่ออันไหนที่มันสร้างรายได้ได้ มันจะจิ้มเข้าไปได้ เราก็เข้ามากดเริ่มต้นนะครับ ตั้งค่าได้เลย อันนี้เป็นหน้าแรกของการเริ่มต้นตั้งค่านะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูรูปซ้ายมือนะครับ รูปแรกเลยเนี่ย ก็จะเป็นชื่อ Facebook เรา ก็ติ๊กเลยว่าเราจะใช้ Facebook นี้ในการเปิดการสร้างรายได้นะครับ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็มารูปขวามือเนี่ย เขาก็จะให้ใส่ชื่อ ใส่นามสกุล ใส่วันเดือนปีเกิด แล้วก็ใส่ประเทศ ชื่อนามสกุลใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนวันเดือนปีเกิดเพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามปกติเลยนะครับ แต่ก็จะต้องใส่เป็นคศเนาะ เป็นหนึ่งเก้าเก้าเนี่ย แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการป้อนข้อมูลธุรกิจ ก็เลือกเป็นประเทศไทย แล้วก็ประเภทธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลอยู่แล้ว เพราะเราเป็นครีเอเตอร์ถูกไหมครับ แล้วก็อันนี้ส่วนสำคัญเลยนะ การตั้งค่าการรับเงินครับ เมื่อเลือกประเทศไทย เลือกบุคคลใส่เบอร์โทรใส่อีเมลอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรง tax นะครับ ที ไอ เอ็น เนี่ย ให้เราใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา สิบสาม หลักนะครับ ส่วน จี เอส ที เนี่ย หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยไม่ต้องใส่ เพราะว่าเราไม่ได้จดแวตนะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไข แล้วกดถัดไปได้เลยครับ อ่ะ คราวนี้มาดูการตั้งค่าการรับเงินบ้าง การรับเงินเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะ หนึ่งก็คือลิงก์ให้ Facebook โอนตรงเข้ากับบัญชีธนาคารของเราเลย กับสองนะครับก็คือให้โอนเข้า PayPal แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็จะให้โอนตรงเข้าธนาคารเลยนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดเราเลือกให้ลิงก์โอนด้วยธนาคารนะครับ ก็เลือกลิงก์ปุ๊บแล้วก็กดลิงก์วิธีการรับเงิน มันจะเด้งมารูปขวามือนะครับ ก็คือจะให้เราใส่ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของธนาคาร ไอตัวธนาคารเนี่ยมันจะสำคัญก็คือส่วนของ Swift Code เพราะว่าแต่ละธนาคารจะมีเลข Swift Code ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปในส่วนของเลข Swift Code ให้ดูนะครับ ว่าวิธีการหาเลข Swift Code เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง การหาเลข Swift Code เนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็เปิด Google ขึ้นมา เพื่อนๆอยากจะใช้ธนาคารไหนรับเงิน เพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยว่าเลข เลข Swift Code ธนาคารอะไรอ่าเช่น Swift Code ธนาคารกสิกรก็เลือกไป มันก็จะได้เลขตัวนี้มาเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือก๊อปตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอก แล้วก็เอาไปใส่ ซึ่ง Swift Code ของแต่ละธนาคารเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปนะ เห็นไหมกรุงเทพก็จะได้เลข Swift Code เลขหนึ่งกรุงศรีก็เลขหนึ่งเห็นไหมครับ เพื่อให้ทาง Facebook เขาโอนเงินได้ถูกธนาคารนั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็กสิกรน่าจะเร็วหน่อยนะครับ แต่ส่วนตัวของผมเองผมใช้ของออมสินในการรับเนาะ ก็ก็เลือกเอาแล้วกันธนาคารทุกธนาคารมีเลข Swift Code หมด อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดกลับไปที่ในส่วนของสไลด์นะครับ เพื่อไปต่อ เมื่อเพื่อนๆได้เลข Swift Code มาแล้วก็เอามาใส่นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บกดถัดไปเนี่ยมันก็จะเสร็จสมบูรณ์เนาะคราวนี้ก็จะไปใส่ในส่วนของภาษี ก่อนที่จะไปหน้าต่อไปเนี่ยมันจะให้เรา enable ad on Reels นะครับ เราก็ enable ไป เพื่อที่จะทำการให้ ad เนี่ยมาแสดงผลบนคลิป Reels ของเรา แล้วเราก็จะสามารถหาเงินนะครับจากตัว Reels ได้ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงงงแหละผมว่าตรงนี้หลายคนพลาดแล้วก็กรอกไม่ผ่าน นั่นคือการใส่ tax information นะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ยเขาก็จะเหมือนจะถามประมาณว่าเราเป็นคนอเมริกาไหม ซึ่งก็ no อย่างเดียวเลยครับ รูปซ้ายมือครับ no อย่างเดียวเลยไม่ต้องตอบอย่างอื่นเลยครับ แล้วก็ให้เราใส่ enter name นะครับ enter name ก็ชื่อเราชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษใส่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เราก็จะเขียนเลยว่า I have a non U S T I N ก็คือ tax นั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆว่าฉันไม่มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของของ ยู เอส อ่ะของอเมริกา แล้วก็ใส่เป็นเลขบัตรประจำตัวของคนไทยของเราเข้าไปนั่นเองก็คือบัตรประชาชนนะครับ สิบสาม หลัก เสร็จแล้วนะครับก็มันจะสรุปออกมาให้นะครับ เป็นข้อมูลที่อยู่ของเรา ถ้าถูกต้องเราก็กดเอ่อ same as นะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็กด next ไปเลย แล้วก็ถัดมานะครับ มันจะเป็น provide นะครับ ซึ่งไอตัว provide service เนี่ย จริงๆ เราใส่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลยได้เลยนะ มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่ามีการเก็บค่า service อะไรประมาณนี้ไหม ซึ่งอันนี้เป็นของ ยู เอส นะครับ เราไม่ได้เก็บอยู่แล้ว เราก็ใส่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลย ถัดมานะครับก็จะเป็น consent นะครับ ไอตัว consent เนี่ยติ๊กถูกอย่างเดียวเลยครับ ติ๊กถูกอย่างเดียวเลย แล้วก็ตรงเอ่อ signature เนี่ยก็ใส่เป็นลายเซ็นเรา แล้วก็เราลงทะเบียนวันไหนก็ใส่เป็นวันที่วันนั้นไป แล้วก็กด next ไปจบนะครับ แล้วก็จะสรุปข้อมูล tax ทั้งหมดให้เป็น tax information ที่เรากรอกอย่าง complete แล้วเนี่ย ก็ให้เรากดติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็กด done นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าการรับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเกิดรายได้ขึ้นนะครับ Facebook มันก็จะตัดรอบบิลเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณสักวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของทุกเดือนนะครับ มันก็จะเก็บประมาณ ยี่สิบแปด วัน ถ้าเกิน หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์แล้วเนี่ย มันก็จะโอนเงินให้เราเนี่ยเดือนละครั้ง แต่ถ้าเดือนไหนมันก็จะมีบางเดือนนะมันโอนล่าช้ามันก็จะแจ้งเลยนะว่ามันโอนล่าช้า เราอาจจะได้ยกไปเป็นต้นเดือนหน้า หรืออาจจะไปพอดีใกล้ๆกับของเดือนหน้าเลย ก็อาจจะยกไปสองเดือนครั้งเลย เอาประมาณว่าถ้าเซ็ตครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเงินเข้าแล้วครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นไม่ต้องไปยุ่งแล้วครับ มันก็จะโอนให้โดยอัตโนมัติทุกเดือน ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูใน เมนูธุรกรรมได้ ประวัติการชำระเงินได้ อันไหนที่ยังขึ้น เขาเรียกว่า process อยู่ อันนั้นก็คือยังยังไม่ได้โอน แต่ถ้าอันไหนขึ้น complete แล้วคือโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เช็คได้ตามตามวิดีโอที่ผมได้ present ไปก่อนหน้านะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองไปเปิดสร้างรายได้กับ Reels ดูก่อน เพราะว่าตอนนี้ Reels เนี่ย Facebook เขาก็ประกาศธงชัดเจนเลยว่าเขาทำมาแข่งกับ TikTok แล้วก็ปีนี้เขาดันเต็มที่เลย เนื่องจากว่าตอนนี้เขาเพิ่งออกมาประกาศว่า Reels เนี่ยเขาได้เพิ่มอยู่ในเมนู Watch เรียบร้อยแล้วคือ Facebook Watch ปกติ Facebook มันจะมีแท็บที่เป็นแท็บวิดีโอใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาเอา Reels ไปแทรกใน Watch ด้วย เท่ากับว่าวิดีโอ Reels ของเราก็จะแสดงผลมากขึ้น นะครับ โดยอัตโนมัติเลยคล้ายๆกับ TikTok เลย มันโอกาสที่คลิปจะติดเนี่ยมันมีสูงมากนะครับ มันมีสูงมากๆเลย แล้วถ้าเกิดเปิดพวกโฆษณาใน stream ได้รายได้นะโหรายได้มหาศาล ตอนนี้มีหลายคนมาทำได้เดือนหนึ่งเจ็ดร้อยแปดร้อยเหรียญพันเหรียญก็มีแล้ว อย่างผมเองเนี่ยทำสนุกสนุกบางเดือนสองร้อยเหรียญกว่าเกือบสามร้อยก็เคยได้นะ อ่าบางเดือนสามร้อยกว่าก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ไม่เสียหายเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราลงคลิปขายสินค้าได้ก็ส่วนขายสินค้าไป แต่ถ้าขายสินค้าไม่ได้คลิปติดเราก็ได้รายได้จากโฆษณาและดาวนะครับ อันนี้ดีกว่าในส่วนของพวกนายหน้าเยอะเลย เพราะว่า TikTok ยังไม่มีพวกโฆษณาที่เป็นรายได้เนาะให้กับครีเอเตอร์ ตอนนี้ TikTok ถ้าเกิดว่าคุณจะมีรายได้คุณต้องทำพวกนายหน้าอย่างเดียว ถูกไหมครับ หรือไม่ก็ต้องเอาช็อปเอาตะกร้ามาติด ถ้าเกิดขายไม่ได้ก็คือจบ หรือไม่คุณก็ต้องไปยิง ad พวกไลฟ์สด เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ทำมาให้ลูกเพจทุกท่าน ได้ดูนะครับ ตามสัญญาแล้วนะครับ อันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆลองไปเปิดเล่นกันดูครับ ก่อนจากกันเดี๋ยวขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ช่องทางแรกนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆมาลองติดตามดูก็คือ Channel YouTube Nattawut Puphet นะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูเนื้อหาต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกคอร์สออนไลน์ได้ ซึ่งผมลงให้ฟรีหมดเลยนะ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ จะเรียนยิง ad Facebook จะเรียน TikTok ad TikTok Shop จะเรียนเรื่อง ไอ จี ในนี้มีให้หมดเลย เป็นอัปเดตล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีก่อนๆก็ลงให้นะครับ ก็มาติดตามได้ ช่องทางต่อมาก็จะเป็น ไลน์ แอด แอด ณัฐวุฒิ แปดห้าสี่ นะ ถ้าเกิดคนไหนกลัวว่าเอ้ยจะพลาดวิดีโอเวลาเขาอัพขึ้น YouTube ก็มา follow ใน ไลน์ แอดไว้ทุกครั้งที่มีการอัปโหลดวิดีโออะไรก็แล้วแต่ขึ้น YouTube ผมจะ broadcast ให้คนที่อยู่ใน ไลน์ แอดเนี่ยได้เรียนฟรีเสมอนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ TikTok ช่อง Nattawut Puphet เลย เป็นชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ search เจอหมด ก็มากดติดตามกันไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นช่องแห่ง mindset คนไหนอยากได้กำลังใจอยากได้ทัศนคติดีๆ มาตามดูวิดีโอของผมได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Fanpage ชื่อ Nattawut Puphet แบบนี้ เข้ามาแล้วกดเป็นรายการโปรดด้วย กดให้เห็นโพสต์เป็นคนแรกด้วยนะครับ รวมไปถึงกดไลค์ให้ด้วย กดติดตามด้วยนะครับ แต่โปรดระวัง Fanpage ปลอมด้วยนะครับ Fanpage จริงจะต้องมีคนไลค์เป็นแสนนะ เพราะว่า Fanpage ปลอมเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เยอะมากเลย ของจริงนะครับจะเป็นแบบนี้เลย มีคนไลค์แสนกว่า สองแสนนะครับ มีคนตาม สองแสนกว่า แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ ชื่อ Nattawut Puphet ภาษาไทยแบบนี้ ก็สามารถมากด add friend ได้ถ้าเพื่อนไม่เต็มนะ แต่ถ้าเพื่อนเต็มก็กด follow แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดหรือว่ากดให้เห็นคนแรกก่อนแล้วกันนะครับ ก็มาติดตามชีวิตส่วนตัวได้ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมสอนในคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเกิดรายได้นะครับ เอาไปจุนเจือครอบครัวไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ